คนที่จะจูงมือกันไปจดทะเบียนสมรสกันหรือยังครับ จดทะเบียนสมรสคือการที่ชายและหญิงสมัครใจเข้ามาอยู่กินกันฉันสามีภรรยา โดยที่จะไม่เกี่ยวข้องทางชู้สาวกับบุคคลอื่นใดอีกการสมรสเท่าเทียมที่กำลังจะเกิดขึ้นในประเทศไทย เพื่อให้บุคคลสองคนสามารถแต่งงานกันได้ โดยที่ไม่เกี่ยวว่าเขาจะเป็นเพศใด ซึ่งอาจจะเป็นชายกับชายหรือหญิงกับหญิง และเมื่อจดทะเบียนกันแล้ว ก็จะได้สิทธิตามกฎหมายทุกอย่างเหมือนที่คู่ผู้ชายกับผู้หญิงเขาได้กัน ส่วนคำว่าคู่สามีภรรยาใช้คำว่าคู่สมรสแทนคำว่าพ่อแม่ใช้คำว่าบุพการีแทน กรณีสมมติว่าเรามีบุตรบุญธรรมเนเธอร์แลนด์คือประเทศแรกของโลกที่ออกกฎหมายรับรองการแต่งงานของคนเพศเดียวกันตั้งแต่ปี 2001 ปัจจุบันมีประเทศที่รับรองการแต่งงานของคนเพศเดียวกันอย่างถูกต้องตามกฎหมาย 34 ประเทศทั่วโลก มีทั้งในโซนยุโรป อเมริกาเหนือ อเมริกาใต้ ออสเตรเลีย แอฟริกา และในเอเชียของเราก็มีนะ ประเทศไต้หวันครับ คือประเทศแรก ประเทศที่ 2 ในโซนเอเชียเนี่ยก็น่าจะเป็นไทยแลนด์เราเนี่ยแหละ ขณะนี้พรบที่เกี่ยวข้องกับการสมรสเท่าเทียมในประเทศไทย ได้ผ่านวาระที่ 1 ไปเรียบร้อยแล้วกำลังจะนำเข้าไปสู่การพิจารณาในกระบวนการทางสภา เพื่อบังคับใช้ออกมาเป็นกฎหมายในอนาคตพวกเราก็มีหน้าที่ลุ้นกันต่อไป LGBT อย่างพวกเราถ้าจดทะเบียนสมรสแล้วได้สิทธิอะไรบ้าง คำตอบก็คือได้สิทธิเหมือนคู่สามีภรรยาชายหญิงทั่วไปเลยครับ เช่น 1. สิทธิในการจัดการทรัพย์สินร่วมกัน 2. สิทธิในการให้หรือการรับมรดก 3. การอุปการะเลี้ยงดูกันและกัน 4. สิทธิในการรับบุตรบุญธรรม 5. สิทธิในการฟ้องหย่า 6. สิทธิในการเรียกร้องค่าอุปการะ 7. การมั่นการรับมั่น 8. สิทธิในการใช้นามสกุลร่วมกัน 9. สิทธิในการเซ็นใบอนุญาตการรักษาพยาบาลของคู่สมรสของตัวเอง รวมถึงการเบิกจ่ายค่ารักษาพยาบาลตามระบบราชการได้ด้วย 10. สิทธิในกองทุนประกันสังคม กองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ 11. สิทธิการขอสัญชาติไทยกรณีอีกฝ่ายหนึ่งเป็นต่างชาติ 12 13 14 อีกเยอะแยะมากมายบลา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 ซึ่งเดี๋ยวถ้ามันผ่านจริงๆแล้ว เราค่อยมาคุยกันอีกทีหนึ่งถ้าจะถามว่ามันมีข้อเสียไหมเหรียญมันย่อมมี2ด้านเสมอครับมันก็จะเป็นข้อเสียเรื่องเล็กๆน้อยๆมากกว่าเช่น 1. เรื่องการจัดการสินสมรสนะมันค่อนข้างจะเป็นเรื่องที่ยุ่งยาก 2. ดอกผลและรายได้หลังจากการสมรสเนี่ยถือว่าเป็นสินสมรสทั้งสิ้น 3. กรณีที่คุณมีเจ้าหนี้ เจ้าหนี้สามารถยึดสินสมรสได้ 4. คู่สมรสต้องรับผิดชอบหนี้ร่วมกัน 5. ถ้าหากคู่สมรสขโมยเงินของอีกฝ่ายหนึ่งจะไม่ต้องรับโทษตามกฎหมาย 6. สามารถฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายได้ กรณีที่อีกฝ่ายหนึ่งไปคบชู้ เอ๊ะ อันนี้มันข้อดีหรือข้อเสียวะแต่ดูๆแล้วยังไงข้อดีก็เยอะกว่าข้อเสียแน่นอน ส่วนพอมีแล้วคู่ไหนจะไปจดหรือคู่ไหนยังไม่อยากจดก็ไปพิจารณาแล้วแต่คู่ใครคู่มันครับ ข้อดีทางอ้อมก็คือจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของสิทธิมนุษยชนที่ทุกคนควรจะมีสิทธิโดยเท่าเทียมกันครับไม่ว่าจะเป็นเพศอะไรและลุงมองว่าถ้ากฎหมายนี้มันผ่านออกมาสถานะทางสังคมและการยอมรับของ LGBT เนี่ยมันจะสูงขึ้นไปอีกคือมีการยอมรับกันมากขึ้นอย่างแน่นอน การที่ผู้ชายกับผู้ชายหรือผู้หญิงชอบกันรักกันแต่งงานกันและพากันไปจดทะเบียนสมรสใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมันจะกลายเป็นเรื่องปกติธรรมดาทั่วไปพ่อแม่บางคนที่ยังหัวโบราณยอมรับไม่ได้ว่าลูกเป็นเกย์นะครับก็อาจจะมีการเปิดใจยอมรับมากขึ้นเพราะมันกลายเป็นเรื่องธรรมดาเรื่องที่สังคมยอมรับอย่างชัดเจนปัญหาเรื่องการเหยียดเพศการบูลลี่ต่างๆการต้องปกปิดเพศสภาพหรือความต้องการที่แท้จริงของตัวเองอันเนื่องมาจากสังคมครอบครัวและสิ่งแวดล้อมก็จะมีทิศทางที่ลดน้อยลงไปและอาจจะหมดไปในอนาคตทุกคนก็จะสามารถอยู่ร่วมกันได้ในฐานะของมนุษย์คนหนึ่งมีสิทธิและเสรีภาพเท่าเทียมกันหมดไม่ว่าจะเป็นเพศไหนก็ตามถ้าถามในมุมส่วนตัวของลุงแล้วลุงก็เป็นอีกหนึ่งคนครับที่ขอสนับสนุนให้มีการสมรสเท่าเทียมเกิดขึ้นในประเทศไทยมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับไม่มีผิดไม่มีถูกคนเราสามารถเห็นแตกต่างกันได้ตัวลุงเองก็อยากรู้เหมือนกันครับว่าพวกเราคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ขอให้โชคดีแล้วเจอกัน EP หน้านะครับ